เกมไง
มา
แม็กดันอ่ะกูดิเอาไอ้เหี้ย มึงอาเก็บเอาคิดดันไปกับพลอยก็ได้ ที่จริงมันต้องให้อาการลดเหลือ
เฮ้ยขึ้นท่อขึ้นท่อขึ้นท่ออุ้ยเฮียบีเยอะบีเยอะ อ๋อไอ้เฮียยิงไม่ตายโคตรข้าวเหนียวเลยเฮียบี
ไม่ตาย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ซากตัวหนึ่งนะ
ลานบีลานบีเยอะมากลานบี
ขึ้นเกิดเราขึ้นเกิดเรา
เออซากตายซากตาย
เฮ้ยมอสใจเย็นไอ้มอสใจเย็นกูเองกูเอง
เฮ้ยมอสคิดกูไม่เหลือคู่แล้วกูยิงหมดเลย
Headshot.
โอ้ยยัดแม่คิดใครลูก
เฮ้ยเฮ้ยเอเอเอตัวท้ายอยู่เอตัวท้ายอยู่เอตัวท้ายอยู่เอ
Double kill.
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแรกที่กูยิงไม่ตายเนี่ยไอ้สัส
บ่นมากไอ้แม็กเดี๋ยวก็ตายหรอกมึงอะ
กูเปิดได้สองหัวไอ้เพื่อน
มันต้องเอาคีดแต่ดันบันไดกลางสอง
เออไอ้พลอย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 เล่นหน้าเอเลย พลอยเล่นหน้าเอเลยพลอย
แม่กูรับ
เฮ้ยสีไกลลงสีไกลลงไอ้มอส
เฮ้ยลงเยอะ
มอสสีไกลลงไอ้เหี้ย
เดียว
โอ้
มาดิเหี้ยเทพวะ
โห
เฮ้ยเข้าลกเข้าลกแล้วเข้าลกแล้วเข้าลกแล้ว
ห้องล็อกสองตัว
ครับผม
เฮ้ยปาดเลยพี่มี รถไฟกลาง
เออรู้แล้ว
ไหนว่ารถไฟกลางอ่ะตรงไหนอ่ะ
เย็ดในเอ เอ ในเอตัวหนึ่งในเอตัวหนึ่งพี่เหน่งเข้ากลางเลยไอ้แม็กเข้าเลย ยัดพร้อมกันเลยยัดพร้อมกันปาระเบิดขึ้นข้างบนเลยพี่
อุ้ยบนท่อบนท่อบนท่อ
บนท่อ
บนท่อบนท่อ ไอ้แม็กไอ้เหี้ยแม็ก โอ้โหมัน
มึงเห็นแล้วปะไอ้เหี้ยวันนี้กูทั้งวันอ่ะเพื่อน
หน้าหลุดไอ้เหี้ย
กูแค่เข้าใจความรู้สึก
มีคนวิ่งบันไดกลาง
เอามือคิดมาให้พลอยไปข้างบนพลอยไปข้างบนเอามือคิดมากับนี่คนนึง
ตาแล้วกูส่องหน้าเอง
มันไม่พอว่าลง
กูไม่อยาก
คิดดันหน้า
ลบลงลบลงสาม
กูพี่กูก็เสียเปรียบดิ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแม่เฮ้ยเข้าห้องรกแล้วพลอยพลอยพลอยเข้ารกไปแล้ว
โอ้ยสี
ตามหน้ามึงอ่ะ
โอ้
อุ้ย
มาบันไดกลางได้ปะวะ
เออเหี้ยแม็กอะไอ้สัตว์
สองรอบแล้วเนี่ย
เออบอกแล้ว
Bomb has been planted.
ว้ายเหี้ยเลือดเหลือเท่านี้เลยเหรอวะ อุ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม็กมึงชอบไปดันลานบีไอ้เหี้ย
เอออย่าไปดันอย่าไปดันบ่อยดิเพื่อนมาดันแม็กมาดันบนไดกลางดิ
ไปพร้อม ตอนเด็ก
ไม่มึงคิดมันต้องดันบันไดกลางไว้ด่านเนี่ยส่งมือคิดไปนะเออนั่นแหละไปคู่กันแล้วใครกันรถเหลือง มันต้องการบนบ้านคนหนึ่งรถเหลืองคนหนึ่ง
เก็บสองเก็บสอง
สีไกลสีไกลสีไกล
สีแตก
เฮ้ยกูไม่ได้ส่องลานบีแล้วนะ
มันแตกมันแตก
เออ เหลือตัวเดียวแล้วใจเย็น
สีไกลสีไกลสีไกลเนียนสีไกลเนียน
พี่เอาเลยเจ็บ
ตาย
เออมันต้องอย่างนี้ทีม ที่จะจูนกันได้
ที่โหลแม่งไม่ตั้งใจเล่น
กระโดดมาข้อหัวกูเลย
เอาหีแปะหน้ามัน
เออไม่เป็นไรยิงเจ็บยิงเจ็บได้ก็ดีเพื่อนจะได้ยิงสบาย
ยัดแม็กตายเลยแค่ข้างบนแค่ข้างบนแล้วมันจะกระดอนลงข้างล่างเว้ย อุ้ยเที่ยมันโดดม่านฟ้าไอ้สัตว์
ไหนวายมอสเฮ้ยนี่กูเจอแล้ว
เออม่านฟ้าแตก
หนึ่งทางสี
ดูแล้ว
แม็กยิงอยู่แม็กยิงอยู่ช่วยแม็กหน่อย
ลึกอยู่ลึกข้างล่าง
ตายตาย
ตายเหลือบนบ้านตัวเดียวบนบ้านตัวเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปามการหน้าบีให้ปามการหน้าบีให้อยู่
กูโดดตรงนี้ก็ได้
ล็อกปาม
มาหน้ากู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 
กำลังไปกำลังไป
ไปทางรถเหลืองไปทางรถเหลือง
เจอแล้ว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  นี่ไงเฮียเจ็บแล้ว เฮ้ยช่วยกันดิ เออ
บอกแล้วบอกว่าแล้วไปทางรถเหลือง
ยิงไปแล้วเมื่อกี้เฮียเจ็บอยู่อ่ะ
แล้วก็อย่างนี้
อย่าให้มันได้วินนะเว้ย
เอ้ย บอกแล้วเห็นไหมถ้าจูนแผนลงตัวนะชนะ แล้วมาเดี๋ยวปาระเบิดกระดอน
เฮ้ยหน้าลานบีปาระเบิดว่ะ เฮ้ยลานบีลานบีลานบี
พี่เอกระวังระวังนะ
เฮ้ยลานบีไอ้เหี้ยแม็กเฮ้ยใครอยู่วะน่ะพลอยอยู่
พี่เอกพี่เอกนะ
เฮ้ยเหี้ยยิงไม่โดนเหี้ยอะไรเลยสัตว์
โอ้ยออกมาเยอะไม่ทันว่ะ
เฮ้ยแตกไอ้ตัว
นึงร้อย
เม็ดเดียวแตกเลย
ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกู
โอ้ไม่น่ายิงหัวเลยเฮีย
พลอยแอบข้างบนอีกกระโดดขึ้นข้างบน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเหี้ย
บนหัว
ที่สองตอนนี้ผมเจ็บแล้ว
ตายไปด้วยไอ้ปืนอะไรงูอ่ะ ข้างบนหัวพี่ไปเกิด
ข้างบน
เบาเบาสองตัวเลย
พ่อคนหนึ่ง
พ่อ
ไอ้ที่แทรกแทรก
ปามรถไฟหลังเพื่อนรถไฟหลัง
อุ้ยมึงเกือบ
ลงพ่อโดดลงแล้วมั้งเฮ้ยมันหลอกมันหลอกไม่ต้องเดิน
Bomb has been planted.
หลอกเหี้ยอะไร
อ้าวมึงไม่เคยเห็นเนาะมันหลอก แล้วก็ไปแอบแล้วมันยิงกระจกทิ้ง
ตายนะป๊าเอาหน่อยนะ โอ้ย
Double kill.
บอกแล้ว
ไม่เสียแรงที่สอนมา
สามบวกสามบวกยังหลุดอ่ะ
มาดีๆเดี๋ยวมันหัวเราะ
โอ้โอ้
ครับพี่ได้ครับขอโทษครับ
กำลังเป็นเครียด
Bomb defused.
เฮ้ยวินสุดท้ายจบไปนะ
เฮ้ยวินท้ายขอแบบเร็วๆเลยนะได้ปะ
Mission success.
มันลงบันไดกลางแน่นอนนี่เฮีย
All right, let's move out.
พอแล้วเราท่อแล้วกันนะอยู่ใจอ่ะ เดี๋ยววางพระเอกดิ
แตกแตก
แม็กมันจะลงบนบ้านด้วยบนบ้านมันปาระเบิดมาเพื่อน แม็กขึ้นมาเรา
เฮ้ยเฮ้ยพลอยไปหามึงตัวนึงพลอยไปหามึงตัวนึง
เฮ้ยสีไอ้ท่อสีท่อสีท่อสี
มันไปหามึงตัวนึงอะพลอยเมื่อกี้
ถอยดึงไว้ก่อนอย่าเพิ่งตาย
แม็กยื้อไว้แม็ก
อยู่ไหนวะ
บันไดเลื่อน
โอ้ด้านหน้ากล่องหน้าบี
ข้างหน้ามึงอะตามข้างหน้ามึงอะ ตามขึ้นท่อเกิด
ขึ้นบนบ้าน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 มันไม่เข้าบีมันขึ้นบนบ้านเรา
เฮ้ยโดน
อย่าไปตามมันดิตามไปดักดิ
บนท่อ
สวยตามสวยสวย
โอ้ยเหี้ยเจ็บมากอะ
ดักเอิร์ธเนี่ยดูในรถไฟดักแม่งเลย
โอ้ถ้าแพ้นะกูหัวร้อนเลยนะ กูกลับบ้านเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
Bomb has been planted.
เอแม็กเข้าไว้แม็กกระโดดหน้าต่างไปแบบCSGO ก็ได้
แม็กเร็วแม็ก อุ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดกู แม็กเร็ว
เดี๋ยวเพื่อนเวลา
Chain headshot.
อีกตัวหนึ่งซ้าย แก้คนแก้คนเอามือ
อยู่หน้า
แก้
ไปคุมหน้าเอดิไปคุมข้างหน้าดิตามทำอะไรอ่ะ
ขวา
Triple kill.
สวยไม่เสียแรง
ควยอะไรอ่ะ
Bomb defused. Win.
ติ